กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะหรือว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งไทยพี่น้องทางต่างประเทศก็ยินดีเบิดสุขุสุคนเข้าสู่ช่องของบ่าวจิต อุทุมพรคือเก่าพ่อพี่น้องเอ้ยกะมื้อนี้พ่อพี่น้องบ่าวจิตอยู่ที่บ้านคำตองรองเนาะกะมื้อนี้กะอ่าอยู่มาเบิ่งว่าพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาเบิ่งเพื่อนของอ้ายเป๋พ่อพี่น้องเอ้ยก็มีทางผู้ใหญ่เนาะได้ฝากเงินมาอ่าทางบ่าวแสนเพิ่นได้พ่อพี่น้องเอ้ยให้บ่าวแสนมามอบให้กับบ่าวจิต <laughs> ก็คือเป็นเงิน จำนวน อ่า หนึ่งล้านเนาะพี่น้องหนึ่งล้านห้าแสนก็คือผู้ใหญ่ใจดีก็ชื่อว่าเมเพชรคำเนาะเพิ่นก็อยู่ประเทศเยอรมันเพิ่นแหละพ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาเนาะก็คือบอกให้บ่าวจิตมาอ่าเบิ่งเรื่อง ไม่เป็นเพื่อนของไอ้เปเนี่ยพ่อพี่น้องเอ้ยเรื่องเพื่อนของไอ้เปนี่แหละว่าสิอ่าใช้งบเท่าใดเนาะ ก็ อ่าทั้งแม่เพชรคำเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้บ่าวจิตเป็นค่าน้ำมันพร้อมพ่อพี่น้องก็เป็นเงินจำนวนสองแสนกีบเนาะบ่าวจิตก็ดีใจหลายพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณเนาะแม่หลายหลายเด้อก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแฮงเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะก็ดีใจหลายแหละพ่อพี่น้องเอ้ย ก็ก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องนะตอนนี้บ่าวจิตก็มานำกันกับบ่าวแสนนี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ย
<laughs> เอาสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> โดย
<laughs> มาทำกันคือเก่าเนาะเฮาก็มาไล่เบิ่งอันเรื่องไม้แหละพ่อแม่พี่น้องเรื่องไม้เรื่องอันไม้แป้นของเพื่อนของไอ้แปรแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดยโดย โดย โดยโดย
เนาะก็มีทางแม่เพชรคำเพิ่นเนาะอันผ่านเงินมาทางบ่อแสนนี่แหละเนาะ
โดยโดย
แม่นให้มาอันเบิ่งเพื่อนของไอ้แปรพ่อพี่น้องเอ้ย ก็จังใดก็ เฮาก็ ไปติดตามรับชมนำกันพ่อพี่น้องว่าสิเป็นจังใดเนาะ
โดย โดยก็คือเดี๋ยวบ่จิตสิอ่าพาพ่อแม่พี่น้องเนาะไปอ่าอ่ากวดเบิ่งนำกันพ่อพี่น้องเอ้ยว่าสิใช้อ่าไม้เป็นจักแผ่นใช้ไม้ตรงจักแผ่นเนาะคือเฮือนของเพิ่นก็ ตั้งขึ้นไปก็โดนพอสมควรได้แหละพ่อพี่น้อง ก็เพิ่นก็บ่มีงบเนาะบ่มีงบในการซื้อไม้ซื้อตอกในการจ้างสร้างมาเฮ็ดนี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ย บ่แล้วจักเทื่อก็มื้อนี้ก็มีผู้ใหญ่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือให้อ่าแล้ว <laughs> ก็ดีใจนำครอบครัวของเพิ่นเดี๋ยวบ่จิตสิเข้าไปหาเพิ่นกันเลยเนาะพ่อพี่น้องเนาะโอเคทางไปเนาะเพิ่นก็อยู่เฮือนอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ เดี๋ยวบ่จิตสิไปเนาะแต่ว่าบ่จิตถามมาทางสร้างเพิ่นแล้วพ่อพี่น้อง ทางสร้างเพิ่นแล้วแต่เฮือนอ่าพากันได้เนาะพากันได้กับแป้นตกอยู่ในประมาณ อ่าเซา เซาสี่แผ่นพ่อพี่น้องเอ้ย เซาสี่แผ่นตรงก็อยู่ในประมาณอ่าหกเนาะประมาณหกแผ่นหกโตนี่แหละพ่อพี่น้อง ไม่เส้นก็จะอยู่ในประมาณ อ่า สิบหกสิบหกอันเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็ใช้งบก็จากที่ ผู้ใหญ่เพิ่นผากมาให้บ่จิตกับบ่แสนก็พออยู่เนาะพ่อพี่น้องเนาะพออยู่เดี๋ยวก็เดี๋ยวบ่จิตสิอ่าช่วยกันออก <laughs> ปรึกษากันกับบ่แสนเนี่ยพี่น้องเอ้ยให้เร็วไปไวเนาะโดยโดยโดยอ้ายสบายดีอ้ายสบายดีอืมอืม โดยโดยเฮ้ยไปทางไหนผู้น้อยนะ
เอาพี่ไปว่าไปว่า
น้องน่ะ อ้าวลงมาดูน้องเพรวา เออ ลงมาหาไอ้ดู เอ้ย เด้อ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  ค่อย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 อืม สบายดี
สบายดีลูก
โดยก็เป็นจะได้กินนะบ่นมน่ะ
กินแล้ว
โดยโดยก็มีทางอาบ่าวแสนเพิ่นก็ซื้อนมเด็กแต่ซอยมาให้เนาะ
โดย
โดยก็มื้อนี้ได้เด้อ
โดย
ก็พอดีว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
โดย
เพิ่นก็ได้อ่าฝากเงินมา อ่าให้บ่จิตเนาะจำนวนหนึงก็คือให้มาเบิ่งเรื่อง อ่าไม้นี่แหละว่าสิใช้งบประมาณเท่าใดเนาะ
โดย
ก็มื้อนี้ก็ได้มาเบิ่งแล้วก็ดีมุกดีใจนำครอบครัวของอ้ายเนาะมื้อนี้ก็
โดย
ก็เป็นจังไดเนาะก็อ่าบ่ได้ไปไสบ่บัด
ไปไปเฮ็ดงาน
เฮ็ดงานเฮ็ดงานหยัง
โดย ทมเฮือนเขา
ถมเฮือน
โดยทมตาราง
อ๋อสมตาราง
ตารางเฮือนเขา
โอ้เพิ่นให้เท่าไดน่ะ
สองแสน
อ่าแล้วเลย
ยังบ่แล้วประมาณสี่ห้ามื้อเลย
โอ้
สามคนพุ่นนะ
สามคน
สามคนเอ้ยก็ไปบ่
บ่อายสองคน ผิดถ่าย
โอ้จ้างสามแสนบ่
สองแสน
จ้างสองแสน
โดย
โอ้กว้างเถอะบ่
กว้างและสี่ห้องห้าห้อง
<laughs> โอ้อาสู้ๆเอาซะเนาะอืมจังไดก็ได้
โดย จะได้ได้บ่มีเงินซื้อเป็นเมืองพริก
โอ้ เลยเลยเลย
ตอนนั้นลูกก็เป็นไข้นี่ก็เลยบืนไปเฮ็ดงาน
เป็นไข้บ่ นี่กินขนมลายบ่เนาะจะว่ากินขนมลายบ่จ๊ะ โอ้เป็นจังได๋น้องน่ะฮะบ่สบายคือกันบ่ผู้นี้ก็ได้
หมดสามเลย
โอ
หมดสามคน้เลย
ยพากันเป็นไข้เป็นหนาวเบิดแท้นี่เนาะน่ะเป็นไอแท้นี่ โดยโดยโดย ก็เป็นจังได๋อ้ายดีใจบ่ที่ว่ามี
ดีใจเลยดีใจ
ผู้ใหญ่เพิ่นสิช่วยเนาะว่าแล้วก็
ดีใจดีใจ
โดยโดยโดยก็ชื่อว่าแม่เพชรคำเนาะเพิ่นก็อยู่ประเทศเยอรมันเพิ่นแหละ
โดย
แม่นเพิ่นก็อ่าเห็นเฮือนเนาะเห็นเฮือนที่ว่าอ้ายปลูกขึ้นแต่หึงยังบ่ทันแล้วเนาะก็เป็นจังได๋ที่ว่ายังบ่ทันแล้วย้อนสาเหตุหยัง
บ่มีงบ บ่มีเงิน
<laughs> ย้อนว่าบ่มีงบบ่
โดย
อืม
บ่มีเงิน
โน่โน่โน่แล้ว
ก็เลยอยู่ไปแหละ
โอ
บ่มีเงินเฮ็ด
้ โน่แล้วทั้งทั้งเฮือนเก่าน่ะบ่บ่ได้มากดอกเนาะ
บ่มาเพราะว่ามันอยู่ไกลไหนาเด้
โอ
ยามเฮ็ดนาต้องอยู่นะฮั่น
้ อันนั้นที่เป็นเถียงนาบ่
โดย
โอ้ โดยโดยโดยก็คือนั่นแหละพ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าคำสีมั่งมาเนาะคำสีมั่งมาผัดบ่มีบ่อนอยู่ในเวลาตอนเฮ็ดนาว่าได้ก็
โดย
ที่ว่าปลุกอยู่อันอยู่ให้หน้าแบบนี้เนาะปลุกอยู่ให้หน้าแบบนี้ทางผู้ใหญ่อ่าทางไอ้แม่มแน่เนาะเพิ่นก็อ่าสงสัยแน่ว่า เวลา
เฮ็ดนา
เฮ็ดนาหั่นนะเป็นได้เอ่ยนี่
เฮ็ดนาบ่ได้เฮ็ดเลยหายตัวนี้ต้องเฮ็ดหายตัวนี้เท่านั้น้
โอ
ว่าดินหายนี้เป็นดินเฮือนเลย
โอ้ บัดเวลาน้ำอ่างได้จะเห็นได้นี่เนาะ
ต้องถมเอาเลย
ต้องถมบ่
โดย
อ๋อจังไดก็สู้ๆเนาะ
โดย
เฮ็ดคูณขึ้นให้สูง
โดย
เพราะว่ายามนั้นยามนั้นมาบัดฝนตกมาเดี๋ยว น้ำท่วมตารางเนาะ
โดย
เพราะว่าเป็นไร่นาหั้นนะ โอ้กะมื้อนี้ก็ดีมุกดีใจนำครอบครัวของอ้ายเพิ่นหลายหลายพ่อพี่น้องเอ้ย ก็เพิ่นก็ได้อ่าให้บ่อ่าจิตกับบ่แสนปรึกษากันนี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ยออกความคิดเห็นช่วยกันเนาะเฮ็ดในใดให้เฮือนเพิ่นสิแล้วนะพ่อพี่น้อง
โดย
บ่จิตมาอ่าแต่ละเทื่อก็ยังตั้งขึ้นคือเก่าอยู่นะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็ยังบ่แล้วจักเทื่อเนาะมื้อนี้ก็สิพยายามแหละพ่อพี่น้องเอ้ย สิพยายามเฮ็ดให้แล้วเนาะ
โดย
เป็นจังไดน้องหน่ะฮะ
ได้ยินเพิ่นถามบ่ลูก
ดีใจบ่
ดีใจ
อยากขึ้นนอนอยู่บ่เฮือนใหม่อ่ะอันนั่งจับเจือ
นั่งดีๆลูก
เออ เด้อนั่งชั้นได้เป็นผู้หญิงนั่งแบบนี้งามนั่งแบบนี้เออ เออ สิได้ขึ้นนอนเฮือนใหม่เนาะ เป็นได้นอนเฮือนนี่อ่าฟันดีอยู่บ่นอนเฮือนนอนกระต๊อบน้อยนี่
ดีใจเว้ย <laughs>
<laughs> นอนรับเจ็บบัดหยังเนาะ
โดย
โอ้
อ๋อวันนี้ก็เลย
โดยโดยโดย ก็คือว่าเด้ออ้ายเด้อ
โดย
ก็ อ่าเรื่องฝานี่น่าสิพออยู่ฝานี่
จังหวะ
จักแฟนฝานี่
ถ้า ลองซื้อมานี่คิดแผน
เจ็ดแผ่นบ่สองสี่หกก็โอเคก็คือสิพออยู่ดอกเบิ่งนี่
โดย
บ่พอก็คือ
บ่พอก็ใส่เบิ่ง ใส่ต่อไป
<laughs> แน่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  น่าสิพออยู่ดอกเนาะ
โดย
ก็ ดีแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าก็คือสิใช้งบบ่หลายปานใดดอกเนาะเพราะว่า
โดย
เฮือนเฮาเติมเอาไปซื้อนะพ่อพี่น้อง
โดย
แต่ถ้าหากว่าเฮาซื้อเบิด
ลูกลูกเบิ่งเบิ่งเพิ่นนะลูก
<laughs> เลยแต่ถ้าหากว่าเฮาซื้อเบิดอ่า งบเนาะเบิดอ่าทุกอันเลยก็คือสิหนักอยู่พ่อพี่น้องเอ้ยเฮือนในราคาส่ำนี้เนาะ
โดย
ก็สิซ้ำกันกับเฮือนน้องเตี้ยพุ่นแหละเบิ่งความกว้างนี่ก็ โดยๆก็ใครแน่แต่เพิ่นมีเสามีอ่ามื้อสั่งแล้วพี่น้องเอ้ยมีไม้หลายแนวอยู่เนาะ
โดย
ก็คือใช้งบอ่าจากเงินที่แม่อ่าเพชรคำเนาะเพิ่นฝากเงินมาให้ก็คือสิ พออยู่ดอกพ่อพี่น้อง เลยฮะจังใดก็คือว่าเนี่ยซอยๆกันเนาะ ก็ต้องกราบขอบคุญขอบคุณเพิ่นเนาะอ้ายเอ้ยเนาะ
เอาให้เพิ่นอยู่ดีไม่แหงเด้อแม่เพชรคำเด้
โดย
อให้เพิ่นโชคดีไม่แหงเด้
ผมมาขอบใจเพิ่นหลาย
อ
<laughs> เออดีใจเลยพี่น้องเอ้ย
มีความเจ็บจะได้ความไทยจะมีเด้
โดย
อสาธุ
โดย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 พอเป็นนี่เด้บัดนี้กันเนาะ ก็จะลืมบอกลูกบอกเต้านี่เด้อ
ๆโดย
อืมอ้าวมันอย่างนี้บัดนี้
ให้ตลอดทั้งวัน
อีนี่ก็ เป็นไข้แห้งเลย
เขาก็บ่กิน
เป็นไข้เนาะเป็นจะได้กินยาได้จ้ะ
เขาก็บ่กินนี่เป็นทิศสองทิศเลย
กินยังจ้ะ
กินแต่นมละ
มันกินแต่นม
กินนมบ่
กินนมแม่แล้ว
เอ
โอ้
อ ยามีได้จ้ะยาให้กิน
มี
เออ แบบซื้อยาเด็กน้อยนะ
บ่มี
เออ
เอาอยู่ดิเหอะ
พอแห้งเลยเพื่อสิเฮ็ด งานนั่นแล้วเฮ็ดแล้วเขาจะสิจ่ายเงิน
โอ้ โดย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 ก็คือสิประมาณนี้แหละพ่อพี่น้องเอ้ยก็บ่มีเงินซื้อยาบ่เดี๋ยวนี้นะ
บ่มี
ก็อายเอาอันเจ้านั่น
โดยโดยโดยอ่ะเดี๋ยวบ่จิสิเอาเงินให้ได้ซะเด้อ ว่าเป็นเงินซื้อยาเนาะก็เป็นเงินอ่า อ่าที่ว่าแม่เพชรคำเพิ่นให้บ่จิตนี่แหละให้ใช้จ่ายในการเดินทางนี่แหละ เป็นค่าน้ำหมกน้ำมันของบ่จิตนี่แหละบ่จิตเห็นก็อ่าอยากให้อ้ายเนาะเอาเงินส่วนนี้ไปซื้อยา ยาให้เด็กน้อยเนาะ ยายากินแบบเป็นน้ำมันแหละเบิ่งนี่
เป็นเป็นขวดเป็นน้ำ
แม่นแม่นแม่นถ้าเป็นเม็ดนี่คือเด็กน้อยคือสิกินบ่ได้ เด้อเด้อเด้อเอออ่ะก็เป็นเงินจำนวนห้าสิบพันเนาะก็ให้อ้ายอ่าเก็บไว้ได้เด้อ
โอ้ซะ
อ่าขอบคุญขอบคุณเพิ่นแน่เนาะเด้อเด้อ
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแหงเด้อ
<laughs> เลยบ่จิก็ขอบคุญขอบคุณแม่หลายหลายเนาะ
คุณเพิ่นหลายๆเด้อ
เด้อเด้อเด้อ เฮ้ยว่าจังไดน้องน่ะ ฮะ
ปะ
โอ้
ประเออเงินประ
เพิ่นบ่ฮู้เด้อภาษาเด้อ
เอ่อประ
ประ
อ๋อ ภาษาภาษาประนี่แม่นเงิน
ภาษาภาษาเราถึง
โอ้ย
โอ้
ประ
คือดีแท้เนาะนี่บ่จิก็อยากเรียนรู้เด้ซะเนาะ เออประประแม่นเงินเนาะ
ประเป็นเงิน
เออแล้วสบายดีเด้ซะ
สบายดี
งง
งงกันภาษาเราถึง
บ่เอ้า
สบายดีคือกัน
สบายดีคือกันบ่
โดย
โอ
สบาย้ดีคือกัน
เด้อเด้อเด้อ
ภาษาเราถึงก็สบายดีคือกันแม่นเลย้
โอ แต่ถ้าแบบว่ากินข้าวกินข้าวนี่วันนี้
จะโดย
โอ้ กินข้าวนี่จะโรยเนาะพี่น้อง
จะโดย
กะคนลาวคือกันอยู่พ่อพี่น้องเอ้ยกะคือหลายภาษาแท้เนาะ <laughs> อ่าจังใดก็คือว่าเนี่ยจังใดก็หลายภาษาก็ย่าเนาะฮักแพงกันคืออ้ายคือน้องนี่แหละ
โดย โดย
โดย
อืม
คือเก่าแล้ว
แม่นแม่นแม่น ก็จะซอยกันนั่นแหละ
โดย
นกขายแล้วกันนะคะ
เออ <laughs> เออแต่ว่าอ่าเด็กนี่คือกันบ่เว้าเด็กนี่คือกัน
เลข
เด็กหนึ่งหนึ่งเขาบอกเขาเว้าหนึ่งนี่
หนึ่งก็คือกันคือภาษาลาวคือกัน
หนึ่งสองสามคือกัน
คือกันมั้ย
เออ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งดื้อดื้อดื้อเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เดี๋ยวเล็กน้อยนี่อ่า เว้าได้เบิดทั้งสองภาษาบ่ ทั้งภาษาลาว
ได้หมด ได้หมด
โอ
ถ้าเขาเรียนเขาก็เว้าภาษาฝรั่งได้หมดถ้าเขาเรียนหนังสือ
้ โอ้
ภาษาอังกฤษก็ได้หมดถ้าผู้ใดบ่เรียนก็งง
โดยโดยโดย
งงตึ๊บ ภาษาลาวยังบ่เป็น
<laughs> ภาษาลาวก็ยังบ่เป็นนะคำบ่นั่นเนาะ
โดย
เออเอาเป็นกำลังใจให้ได้อเสยเด้อ
นั่งดีๆลูก
<laughs>
ปัญหาแล้วลูกปัญหาแล้ว
แม่นได้นางจับเจือเด้อน้องหนาเด้อ
ปัญหา ปัญหาแล้วลูก
นางงามๆเนาะก็มีแต่ว่าให้อ้ายเอาเงินส่วนนั้นไปซื้อยาเนาะอยากให้ลูกเช้าไวๆก็เป็นห่วงนะคือนี้เขาว่าบ่ได้กินข้าวจักมื้อละ
โดย สองอาทิตย์เลย
สองทีแล้ว
โดย
อุ้ย
มีจะเป็นหวัด
อ้าวซื้อยาเล็กน้อยมาให้กินเนาะ
เอ้ย
อืมๆก็เบิ่งได้เนาะเบิ่งเด้อเป็นห่วงได้เล็กอ่าบรรยากาศตอนนี้ก็เปลี่ยนไวเนาะ
โดย
เพราะว่า
เปลี่ยน
แม่นแหละ
มือหอนมือนาวน่ะ
แม่นแม่นแม่น
เบิ่งเบิ่ง เบิ่ง
โอ้ย
มีแต่ให้ตลอด
อืม เออ จะเลยสมมุติว่าอ่าบันชวนได้ซะ
บ้านส่วนก็กลับบ้าน
กลับบ้านบ่
<laughs> โดย
เอ อก็คุ้นๆอยู่พี่น้องเอ้ยอ่าจังซั่นอ้ายก็สิได้บันชวนนี่เด้อซะเด้อ <laughs> โอ้ก็โอเคได้เด้อ
โดย
อ่าจะได้ขอตัวเมื่อได้แหละ ก็เพราะว่าก็บรรยากาศก็อยากค่ำๆเลยเนาะ
และน้องที่เขาถามทำ
มา
มีผา เรียบร้อยมีแป้นเรียบร้อยเลยตะปูเลยอ่ะ
ตะปูว่าอ๋อเดี๋ยวสิอันให้สร้างเพิ่นออกก่อนดอก
ให้อ้าย ให้อ้าย ให้ลุงก็ได้
แม่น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 เดี๋ยว
ให้เพิ่นซื้อหมดตะปูตอก
เดี๋ยวเลย
สังกะสีตะปูตอกแป้น
บ่มีว่าบ่มีเงินซื้อเล็กตะปูได้เนาะ
โอ้ย
<laughs> อ่าเพิ่นก็เป็นห่วงเรื่องนั้นอยู่พ่อพี่น้องเอ้ยอ่าก็บ่เป็นหยังเนาะก็คือ
โดย
บ่จิตก็ เอาเงินของผู้ใหญ่ใจดีเนี่ย อ่าที่เพิ่นมอบให้ก็สิได้ไล่เข้ากันได้แหละพ่อพี่น้องเอ้ยบ่ต้องห่วงเนาะ
โดย
โอเคแล้วจังไดก็ขอให้อ่าเอ้ยอ้ายสู้ต่อไปเนาะสู้ต่อไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าก็น้องหน้าใหญ่ขึ้นมาก็เป็นคนฮู้ผู้ดีของพ่อของแม่เด้อ
โดย
ช่วยพ่อแม่เฮ็ดเวียกเด้อ
โดย
โดยนั่นนั่นแหละโอเคเนาะเจ้าอาสบายดีสบายดีโอเคบันชวนบันชวน
บ้านสวน
โอเค เนาะพ่อพี่น้อง ดีกว่าผมว่าเฮ็ดงานเกี่ยวกับนี่ได้พ่อพี่น้องเอ้ยบ่จิตก็มาได้หลายบ้านไหนเมืองเนาะก็ได้ฮู้ก็ได้เปลี่ยนภาษากันนะพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็โอเคเด้อพี่น้องก็ดีใจเนาะ ก็สิได้มาหาอ่าลูกไผ่ให้แม่อยู่ทางเขตนี้แล้วพ่อพี่น้องจะได้เป็น หลายภาษาเนาะ <laughs> เด้อเด้อเด้ออ้าวว่าอยากว่าหัวเด้อพ่อพี่น้องเด้ออ่ะก็เป็นไปได้ก็อีดีเด้อพี่น้อง <laughs> โดยก็คือสิประมาณนี้เด้อพ่อพี่น้องอ่าจากที่พากันได้เนาะกับของวาเซน อ่ากับวาเซนก็คือสิประมาณนั้นแหละสังกะสีก็ให้เอาในประมาณ แปดแผ่นเนาะเติมเติมกันนะพ่อพี่น้อง เป็นเนาะเป็นก็ คือสิอันนี้ จะชีว่านี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ย อันนี้คือ คือยังบ่พาเฮ็ดบ่นี่เนาะพ่อพี่น้องคือยังบ่ทันได้พาเฮ็ดแหละ คือเพิ่นก็ให้เฮ็ดอ่าสิเฮ็ดแต่ส่วนนี้ของส่วนนี้ก่อนพ่อพี่น้อง ส่วนนี้นะเอาเอาส่วนนี้เอาส่วนอ่านี่ให้แล้วก่อนเนาะพี่น้องเนาะส่วนนี้จึง มีเงินจึงเฮ็ดน้ำดังนะพ่อพี่น้องเอ้ย เป็นก็สิอยู่ในประมาณเซา เซาสี่เนาะเซาสี่บ่บ่จิตว่าผมกินนี่พ่อพี่น้องลืมไว้เนาะ ก็สิอยู่ในประมาณเซาเซาสี่แผ่น ไม่ตรงก็อยู่ในหกเนาะไม่เส้นก็อยู่ในสิบหก พอพี่น้องเอ้ยอ่ะจังใดก็ อ่าเป็นกำลังใจให้ได้ก็ดีใจนำครอบครัวของอ้ายเพิ่นหลายหลายบ่จิตก็ได้พอพี่น้องมาเทื่อใดก็บ่ได้จักเทื่อเพิ่นก็ได้ <sighs> ยันว่าบ่มีงบเนาะจังใดก็มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นยื่นมือเข้ามาซอยบ่จิตก็ดีใจแหละพอพี่น้อง
เจ้าโอเคเนาะ
โอเคเนาะพอพี่น้องบ่จิตก็อ่าได้เข้าไปหาเพิ่นเนาะแล้วก็เข้าไปถามอ่าเรื่องราวว่าอ่าไม้เนาะอ่าของแป้นเฮือนของเพิ่นนี่สิใช้อ่าประมาณจักแผ่นจักแผ่นนี่แล้วก็ เลยไปบอกข่าวให้เพิ่นฮู้ไว้ก่อนนะพอพี่น้องเอ้ย ก็มีทางอ่าแม่อ่าเพชรคำเนาะเพิ่นก็อยู่ประเทศเยอรมันเพิ่นแหละเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้บ่จิตในการออกเรื่องเฮ็ด ค่าใช้จ่ายในการเฮ็ดเฮือนพร้อมแล้วก็ให้บ่จิตในการใช้ค่าน้ำมันพร้อมบ่จิตก็ดีใจหลายหลายก็ต้องกราบขอบคุณอีกครั้งเด้อก็ขอให้อ่าแม่อยู่ดีมีแฮงเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะขอให้อ่าเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน <laughs> ขอให้อยู่ดีมีแฮงได้สาธุเนาะ ก็คือสิประมาณนี้แหละพ่อพี่น้องเอ้ย ก็ ลูกของเพิ่นก็พากันไข่เบิดคู่คนเนาะพี่น้องเนาะไข่เบิดทั้งอืมสามคนก็อ่าลูกผู้น้อยนั่นก็บ่ได้กินยามาโอ้ยบ่ได้กินข้าวมาสองอาทิตย์แล้วพ่อพี่น้อง ก็เป็นห่วงเนาะเป็นห่วงพ่อพี่น้องเอ้ย ถาม บ่จิตก็ถามว่าอ่าเป็นจังไดมีเงินซื้อคือซื้อยาให้ลูกให้เต้ากินอยู่บ่เพิ่นก็ว่าบ่มีพ่อพี่น้องเอ้ยอ้าบอกมาก็ สงสารเนาะสงสารเด็กน้อยนะพ่อพี่น้องเอ้ยก็บ่มีหืดมียากินนี่ อ่านานเศร้าได้เนาะ ก็บ่จิตก็ได้เอาเงินให้เพิ่นห้าสิบพันเนาะพี่น้องเอ้ยก็เป็นเงินของอ่าแม่เพชรคำนั่นแหละเพิ่นก็ให้เงินบ่จิตออกค่าน้ำหมกน้ำมันเนี่ยใช้จ่ายค่าน้ำหมกน้ำมันเนี่ยบ่จิตก็ได้เอาเงินส่วนนั้นอ่าให้เพิ่น ไปซื้อยามาให้ลูกเนาะอยากให้ลูกเซาไวๆเนี่ยพ่อพี่น้องเอ้ย ก็ดีใจพี่น้องเอ้ยก็ได้ช่วยเหลือแบ่งปันน้ำใจกันอีกครั้งนะพี่น้องอีกอีกที่นะ <laughs> ก็โอเคเดี๋ยวพ่อพี่น้องเอ้ยบ่จิตก็สิได้ขอตัวเมื่อเด้อบัดนี้เด้อก็เพิ่นได้พ่อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวอ่าเฮือนซ่านนั่นเป็นเพิ่นเป็นแนวใดเนาะเดี๋ยวบ่จิตนะสิมาอ่าพาพ่อพี่น้องมาอัปเดตอีกครั้งค่ะ ถ้าว่าเป็นไปได้เนาะพี่น้องเนาะ อ่าบ่าวจิสิอ่ามาอัปเดตตอนอ่าเคลื่อนแล้วให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งพร้อมๆกันได้แหละพ่อพี่น้องเอ้ยก็คืออ่ามาลุ้นแล้วเนาะมาลุ้นแล้วตั้งแต่อ่ามาเท่าไรเทื่อเพิ่นแหละพ่อพี่น้องเอ้ยก็ยังบ่แล้วจักเทื่อ เพื่อนของเพิ่นก็ได้อ่ารอบนี้คือสิแล้วได้ละพ่อพี่น้อง ก็โอเคเด้อพี่น้องเอ้ยบ่จิกก็สิได้ขอตัวเมื่อเด้อเด้อก็ขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายหลายเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมบ่จิตเนาะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเนาะจังไดก็ได้พ่อพี่น้องก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงก็ท้ายนี้บ่จิตก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี